สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าบ่ย่านแกนนำคปท.ท้าทนายทักษิณฟ้องมาเลย ย้อนเจ็บคนสู้ไม่กลัวกระบวนการยุติธรรม เนื้อหาใจความนะครับนายพิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นตัวแทนเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.พิชิตได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เพื่อเป็นการตอบโต้นายวิญญัติชาติมนตรีซึ่งเป็นทนายความประจำตัวของ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนะครับโดยให้ชื่อว่าฟ้องมาเลย เนื้อหาใจความพิชิตบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมชื่อนายพิชิตชัยมงคลนะครับฟ้องมาเลยครับรีบฟ้องครับ จะได้เรียกเอกสารทางการแพทย์เนี่ยมาตรวจสักทีหนึ่ง อย่ามาขู่กันดีกว่าครับไม่มีใครกลัวแล้วครับคนที่สู้เนี่ยเขาเคารพกระบวนการยุติธรรมนะครับ ใครเข้าไปละเมิดสิทธิเทวดา มีแต่นักโทษเทวดานั่นแหละครับที่ได้รับการเอื้อสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นเขา ฟ้องมาฟ้องกลับไม่มีโกงครับ อย่ามาใช้กระบวนการยุติธรรมและเอามาขู่คนอื่นเลยครับทั้งๆที่นายใหญ่พวกคุณเนี่ยลอยตัวหนีเรือนจำทำลายกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด พวกคุณร่วมกันเป็นขบวนการใช่ไหมครับ รักษาการนายกภูมิธรรมก็ออกมาฟอกขาวให้กับนักโทษโดยอ้างว่าแก่และก็ป่วยแล้วป่วยอะไรกันครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี่ยังไม่หายอีกเลยครับนี่เป็นสิ่งที่สังคมเขาถามกัน ที่บอกว่าอย่าเอาการเมืองมาปนเนี่ยพวกคุณต่างหากนะครับที่เอาการเมืองนำพานักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยหนีออกจากเรือนจำมา รัฐบาลจะอธิบายอย่างไรครับวันแรกเข้าเรือนจำก็ถูกพาตัวออกมานอกเรือนจำเลยประชาชนเนี่ยเขาถามไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับแต่มันคือข้อเท็จจริงที่พวกคุณเนี่ยร่วมกันปกปิดเอาไว้ วันก่อนคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าไม่รู้เรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอยู่ที่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจ แต่มาวันนี้เนี่ย คุณภูมิธรรมคนเดียวกันนี้แหละครับมาบอกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วใครกันแน่ครับที่เอาการเมืองมาปนกับความยุติธรรมใครกันแน่ครับ สรุปแล้วรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยปกป้องและก็เอื้ออภิสิทธิ์เป็นการพิเศษให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับ บอกมาตรงๆเถอะครับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยใหญ่กว่ารัฐบาลเศรษฐาบอกมาตรงๆเถอะครับว่าที่เศรษฐาพักร้อนเพื่อให้ภูมิธรรมเนี่ยจัดการพานายใหญ่กลับจันทร์สองล่าใช่ไหมครับ